สวัสดีครับพี่แบงค์ Sunday Princess พี่แบงค์ก็เชื่อว่าน้องๆเนี่ยน่าจะเคยได้เห็นเจ้าหญิงดิสนีย์นะในเวอร์ชันแอนิเมชันแบบว่าเวอร์ชันเขาเรียกว่าออกกึ่งกึ่งการ์ตูนนะทั้ง 2 มิติและ 3 มิติกันมาแล้วนะแต่พี่แบงค์เชื่อว่าน้องๆเนี่ยจะต้องยังไม่เคยเห็นเวอร์ชั่นต่อไปนี้แน่นอนนะนั่นก็คือเจ้าหญิงดิสนีย์ในเวอร์ชั่นคนจริง มันหมายความว่าเจ้าหญิงดิสนีย์เนี่ยเป็นคนจริงๆนะและยังเป็นคนนะของทางดิสนีย์อีกด้วยนะหมายความว่าน้องๆเนี่ยสามารถไปเจอเจ้าหญิงดิสนีย์ตัวจริงได้นะที่ดิสนีย์แลนด์นั่นเองนะครับซึ่งเวลาเราไปเจอเจ้าหญิงดิสนีย์ตัวจริงเนี่ยเราสามารถไปขอกอดขอจับมือก็ได้นะหรือว่าจะขอลายเซ็นขอถ่ายรูปก็ได้อีกด้วยนะซึ่งวันนี้เนี่ยพี่แบงค์ก็ได้รวบรวมเจ้าหญิงดิสนีย์ตัวจริงมาทั้งหมดถึง 14 คนด้วยกันนะเรียกได้ว่ามาครบเลยนะดังนั้นเนี่ยคลิปนี้เนี่ยมันอาจจะยาวนิดนึงนะเพราะว่าพี่แบงค์เนี่ยก็รวบรวมรูปนะฮะแบบว่าเป็นรูปที่พี่แบงค์เนี่ยสะสมเองนะฮะชอบเองนั่นเองนะฮะโอเคนะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันดีกว่านะครับแต่ว่าก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์นะแล้วกดติดตามให้พี่แบงค์ด้วยนะดูมานานแล้วนะอย่าลืมน้องๆกดติดตามให้พี่แบงค์ด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะโอเคถ้าพร้อมแล้วนะเรามาเริ่มต้นที่เจ้าหญิงคนแรกนะนั่นคือ Snow White นั่นเองนะแป๊บหนึ่ง พี่แบงค์หยิบมาดูด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวลืมคนแรกนะฮะนะคือ Snow White นั่นเองแต่พอดีมีน้องๆนะถามพี่แบงค์มาตลอดเลยนะว่าทำไมพี่แบงค์เนี่ยเวลาเริ่มต้นเจ้าหญิงดิสนีย์เนี่ยต้องเริ่มต้นที่ Snow White รู้ไหม เพราะว่า Snow White เนี่ยเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์คนแรกนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเพียงเนี่ยในคลิปนี้เพียงก็จะเรียงจาก Snow White เจ้าหญิงคนแรกไปจนถึงเจ้าหญิงคนปัจจุบันนั่นเองโอเคมา Snow White นะฮะเมื่อกลายเป็นคนจริงๆนะฮะอยู่ที่ดิสนีย์แลนด์นะฮะ หน้าตาเป็นแบบนี่เลยนี่ น่ารักด้วยนะฮะโอ้อย่างกับตุ๊กตานะครับผมก็ตามคอนเซปต์นะฮะของ Snow White เลยนะก็คือตัวเสื้อเนี่ยสีน้ำเงินนะครับผมแล้วก็มีเขาเรียกอะไรปกคอด้านหลัง นะฮะมีผ้าคลุมด้านหลังสีแดงด้วยแล้วก็กระโปรงเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะฮะน่ารักมากเลยนะฮะโอ้โหนึกว่าตุ๊กตา ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะว่าเจ้าหญิงดิสนีย์ตัวจริงเนี่ยน้องๆสามารถไปหาได้นะที่ดิสนีย์แลนด์ทั่วโลกนะแต่ว่าใกล้ๆประเทศไทยเนี่ยก็จะมีที่ฮ่องกงนะมีที่จีนแล้วก็มีที่ญี่ปุ่นนะประเทศไทยยังไม่มีนะจ๊ะโอเคต่อไปครับเจ้าหญิงดิสนีย์คนที่2นะที่จะกลายเป็นคนนี้ซินเดอเรลล่านั่นเองนะครับเจ้าหญิงสุดสวยคนนี้นะผมทองแบบนี้นะถ้าเป็นคนแล้วสวยแน่นอน เมื่อกลายเป็นคนครับเป็นแบบนี่สวยไหมพี่แบงค์ว่าสวยมากนะพี่แบงค์ชอบฝรั่งอยู่แล้วนะ นะฮะ ซินเดอเรลล่าเป็นคนนะครับโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะพี่แบงค์นี่ตกหลุมรักนะด้วยชุดที่เป็นแบบว่าเอกลักษณ์สีฟ้าทั้งตัวนะครับผมสีฟ้าออกสว่างๆหน่อยนะฮะ ต่อไปครับเจ้าหญิงดิสนีย์คนที่3นี่ก็น่ารักไม่แพ้กันนะฮะนั่นคือออโรรานั่นเองนะ เมื่อกี้ซินเดอเรลล่าเนี่ย แจ่มไปละน่ารักไปละเรามาดูออโรราตัวจริงกันดีกว่านะครับผมมาครับออโรรานี่น่ารักอีกแล้วนะยังชอบฝรั่งนะฮะ <laughs> น่ารักสุดๆเลยนะออโรราเนี่ยก็มาในชุดสีชมพูนั่นเองนะฮะตามแบบฉบับของเจ้าหญิงออโรราเลยนะฮะโอ้โหน่ารักมากเลยถ้าเจอเนี่ยฮะคงไม่แค่ขอลายเซ็นนะเพียงคงขอจับมือด้วยนะขอแบบ ขอถ่ายรูปด้วยนะ เจ้าหญิงคนถัดมาครับเจ้าหญิงในฝันของน้องๆของใครหลายคนนะนั่นคือแอเรียลนั่นเองนะฮะแต่ว่าแน่นอนแหละแอเรียลในเวอร์ชั่น คนจริงๆเนี่ยก็อาจจะมีใส่หางปลาด้วยแต่ว่าในรูปถัดไปนะฮะเป็นแอเรียลเวอร์ชั่นชุดที่อยู่บนบกแล้วนะครับหน้าตาแบบนี้ นี่แอเรียลนี่ก็คงเส้นคงวานะผมสีแดงน่ารักนะฮะโอ้โหน่าจีบนะน่ารักนะฮะ พี่แบงค์นี่ก็ชอบฝรั่งอยู่แล้วนะอุ้ยย้ำบ่อยเหลือเกินนะฮะ ถัดจากแอเรียลนะก็ต้องเป็นเจ้าหญิงเบลนั่นเองนะฮะเจ้าหญิงสุดสวยคนนี้นะที่มาพร้อมกับหนังสือนะชุดสีเหลืองของเธอเมื่อกลายเป็นคนครับเป็นแบบนี้นี่น่ารักอีกแล้วนะถือว่าสง่ามากเลยนะกับชุดสีเหลืองที่แบบว่ากระโปรงใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับผมโอ้น่ารักมากๆเลยเจ้าหญิงคนที่ รับบทบาทเป็นเจ้าหญิงนี่ก็สวยมากๆเลยครับ ต่อไปบ้างครับมาในโซนแบบว่าเอเชียตะวันออกกลางใกล้บ้านเรานะฮะ ไม่ไกลเท่าไหร่นะกับเจ้าหญิงจัสมินนั่นเองเพียงบอกเลยว่าใครที่ชอบจัสมินเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะเพราะว่าจัสมินน่ารักแบบนี้เลยนะฮะโอ้โหน่ารักมากเลยฮะดูคมนะแบบว่าเป็นมีดไม่ใช่มีดนะฮะแบบว่าสายตาของเธอนั้นแบบว่ากรีดกรายนะฮะโอ้โหสวยงามมากนะเหมือนคนใต้นะฮะสาวใต้ของบ้านเรานะสวยสุดๆเลยครับ มาเจ้าหญิงคนที่ 7 นะฮะโพคาฮอนทัสนั่นเองนะครับมีการลืมโพคาฮอนทัสครับ เจ้าหญิงแบบเวอร์ชันอเมริกันแบบว่าอินเดียนแดงนะฮะ เมื่อกลายเป็นคนจริงๆนะหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะโอ้โห ผมดำขริบสุดสวยนะผมยาวนะดูเป็นแบบว่า ชนเผ่านิดนึงนะฮะแต่ว่ายังคงความสวยงามไว้ได้อยู่นะเป็นอินเดียนแดงตัวจริงเลยครับ ต่อไปเจ้าหญิงดิสนีย์คนที่ 8 นะฮะรอกันอยู่ใช่ไหมเอ่ยนะนั่นคือมู่หลานนั่นเองบอกเลยว่ามู่หลานเนี่ยน่ารักมากนะแจ่มแมวสุดๆนะครับผมกับสาวเอเชียนะเมื่อมู่หลานนะ กลายเป็นคนจริงๆเป็นแบบนี้เลยนะ น่ารักไหมนะฮะมาในชุดของสีชมพูนะที่อยู่ในเพลง Honor to Us All นั่นเองนะหรือว่านำศักดิ์ศรีให้เรานะซึ่งมู่หลานเนี่ยพี่แบงค์ชอบนะก็ นอกจากชอบฝรั่งแล้วก็ยังชอบสาวเอเชียบ้านเราอีกด้วยนะพี่แบงค์ชอบทุกชนชาติเลยครับ ต่อไปครับเจ้าหญิงดิสนีย์คนที่ 9 นะเอาให้ครบทุกชนชาติแบบ เอ้ย ทำไมวันนี้มันพูดผิดบ่อยจัง ต่อไปนะคนที่ 9 มาถึงเจ้าหญิงผิวสีบ้างครับนั่นคือเทียน่านั่นเองนะครับมาเจ้าหญิงเทียน่านะผิวสีดำคนนี้นะฮะเมื่อกลายเป็นคนจริงเป็นแบบนี้นะ สวยนะพี่แบงค์ว่าถึงเขาแบบว่าจะผิวออกคล้ำแต่ว่าเขายังมีเสน่ห์นะฮะกับเจ้าหญิงกบคนนี้นะที่ไปจุจุบเจ้าชายกบนั่นเองครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะฮะ ราพันเซลนะยังบอกเลยว่าใครที่ดูมาไม่ถึงตอนนี้นะ ไม่ได้เห็นราพันเซลนะนอนไม่หลับแน่นอน เพราะว่าราพันเซลตัวจริงนั้นน่ารักมากไม่เชื่อดู น่ารักสุดๆนะโอ้โหพี่แบงค์เนี่ยเห็นแล้วแทบอยากจะไว้ผมยาวบ้างเลยนะฮะผมยาวสีทองนะฮะที่ถักเป็นเปียตัดกับสีผิวแล้วก็ชุดของราพันเซลมากๆเลยครับถ้าเจอตัวจริงนี่ นะขอจับมือแน่นอนครับ ต่อไปนะฮะเจ้าหญิงดิสนีย์คนที่ 11 แล้วนะฮะนี่เพียงคนมาถึง 14 คนนะนี่ก็คนที่ 11 นั่นคือเจ้าหญิงเมริด้านั่นเองนะหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบว่าเอ้ยไม่ค่อยดังหรือเปล่าเมริด้าไม่ค่อยรู้จักนะพี่ยังบอกเลยความคิดจะเปลี่ยนไปนะเมื่อได้เห็นภาพชุดนี้นะฮะเมริด้าเมื่อเป็นคนจริงๆเป็นแบบนี้นะ เป็นไง เท่นะ นอกจากจะเท่แล้วนะยังมีความน่ารักนะแบบว่าแก่นแก้วอีกด้วยนะพี่ยังว่าเมริด้านี่ผิดคาดนะตัวจริงนี่สวยนะแล้วก็เท่มากๆเลยครับ ลำดับต่อไปนะฮะเจ้าหญิงดิสนีย์คนที่ 12 นะ คนที่พี่แบงค์ชอบมากเลยนะฮะนั่นคือเจ้าหญิงอันนานั่นเองนะครับเจ้าหญิงอันนานี่ก็เป็นเจ้าหญิงสุดสนนะฮะ ชอบเป็นการส่วนตัวนะปลื้ม อันนาครับเมื่อเป็นคนจริงๆฮะหน้าตาแบบนี่เลยนะฮะหน้าตาน่ารักนะฮะถูกใจพี่แบงค์มากนะหน้าตาน่ารักดูทะเลนนะดู เล่นขี้นะไม่ใช่เล่นขี้ขี้เล่นนั่นเองนะครับ น่ารักสุดๆถูกใจพี่แบงค์มากครับเพียงว่าน้องๆก็ชอบเหมือนกัน ลำดับที่ 13 ครับ คนนี้เนี่ยไม่ใช่เจ้าหญิงนะฮะแต่เป็นราชินีนะนั่นคือเอลซ่านั่นเองนะหลายคนเนี่ยรอดูคนนี้เลยใช่ไหมเจ้าหญิงในดวงใจนะป่ะเมื่อเอลซ่ากลายเป็นคนจริงๆเป็นแบบ นี้นะโอ้โห เท่นะแถมสวยด้วยเนี่ยต้องใช้คำว่าสวยมากกว่าน่ารักนะ ราชินีเอลซ่านะโอ้โหมาในคอนเซปต์ชุดแบบฟริ้ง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 นะเป็นคนจริงๆเนี่ย สวยมากเลยนะดูคมสุดๆเลยนะดูมีอายุมากกว่าเจ้าหญิงอันนานิดหนึ่งครับ และลำดับสุดท้ายครับเจ้าหญิงคนปัจจุบันนะฮะที่แบบว่าสดใหม่อยู่นะนั่นคือโมอาน่าในแบบโมอาน่านั่นเองนะฮะยังพูดผิดบ่อยมากเลยสงสัยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะน้องๆอย่าเพิ่งด่าพี่แบงค์นะเจ้าหญิงโมนั่นเองนะโมอาน่าของเรานะเมื่อโมอาน่า เป็นคนจริงๆนะชาวเกาะนะเป็นแบบนี้เลยนะนี่เจ้าหญิงโมอาน่า เหมือนเป็นชนเผ่าชาวเกาะนะผมก็จะออกหยิกๆยักศกนิดนึงนะฮะแต่ว่า ดูเท่นะนอกจากจะดูแบบแข็งแรงดูเท่นะพร้อมที่จะลุยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าน่ารักไปอีกแบบเหมือนกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเจ้าหญิงดิสนีย์เวอร์ชั่นคนจริงๆนะฮะซึ่งย้ำอีกทีหนึ่งนะว่าน้องๆเนี่ยสามารถไปเจอตัวจริงนะของเจ้าหญิงดิสนีย์ได้นะครับผมที่ดิสนีย์แลนด์ทั่วโลกเลยนะฮะพี่แบงค์เนี่ยก็ไปเจอมาแล้วเหมือนกัน ไปขอถ่ายรูปไปขอจับมือเราสามารถพูดคุยกับเขาด้วยนะแต่ว่าเขาเนี่ยจะสื่อสารกับเราเป็นภาษาอังกฤษนะน้องๆต้องหัดใช้ภาษาอังกฤษกันให้คล่องปากนะเราจะได้ไปคุยกับเจ้าหญิงดิสนีย์ตัวจริงได้นะฮะโอเคส่วนตัวแล้วนะพี่แบงค์เนี่ยชอบราพันเซลนะมากที่สุดเลยนะในบรรดาเจ้าหญิงดิสนีย์ตัวจริงนะเพียงว่าเขาน่ารักนะแบบว่า ดูแบบน่ารักน่ารักนะ มาถึงคำถามของพี่แบงค์ครับน้องๆเนี่ยชอบเจ้าหญิงดิสนีย์คนไหนบ้างนะคอมเมนต์บอกพี่แบงค์หน่อยนะจะชอบคนเดียวหรือว่าหลายคนก็ได้นะคอมเมนต์บอกพี่แบงค์ได้ที่ด้านล่างนี้เลยครับ สำหรับใครที่ยังไม่จุใจนะ ท้ายคลิปมีให้ดูแบบเต็มๆเลยนะ ก็อย่าลืมนะฮะก่อนจากกันกดไลค์นะแล้วกดติดตามให้แบงค์ด้วยนะ ดูกันมานานแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แบงค์ด้วยนะ เพียงว่าเพียงไม่ได้ทำคลิปนานอ่ะเพียงแบบ พูดแบบว่าติดติดขัดขัดๆมากเลยก็ต้องขออภัยน้องๆด้วยนะครับ เจอกันใหม่นะสำหรับคนรักเจ้าหญิงดิสนีย์นะไปละ บ๊ายบาย